ไปดู นรกขุมต่อไปนะครับ อันนี้เหมือนเป็น นะครับ โดน เทียมเกวียน แทนวัวแทนควายนะครับ ก็ บาปเมื่อเป็นมนุษย์นะครับ ชอบโกงอิฐหินดินทรายนะครับ ฉ้อราษฎร์บังหลวง เมื่อตายนะครับก็ถูกนำมาให้เข็นรถเหล็กนะครับ แล้วก็ ใช้แส้เหล็กเฆี่ยนตีเจ็บปวดทรมานนะครับ ก็เป็นพวกที่ชอบ โกงนะครับ อิฐหินดินนะครับ เนี่ยครับ ก็โดน อันนี้รู้สึกว่าโดนฟาดเข้าที่คอนะครับ ส่วน คนนี้โดนทิ่มไปแล้วครับ เลือดไหลที่ กลางหลังนะครับ นี่ครับ คนนี้กำลังโดนหอก นะครับ ปักอยู่ที่ ไหล่หลังนะครับ ผู้หญิงผู้ชายนี้ก็ เข็น รถเกวียนนะครับ เนี่ยครับ ไปน่ากลัว